เนี่ยมะเขือ อ่ามะเขือโอ้มะเขือบักยังไง นี่ มะเขือเนาะแล้วก็มีมะถั่ว อ่ามะเขือต่อ มีผักสลัด ผักกาด เนี่ยพี่น้องเนาะ ปลากดเนาะ เอออันนี้สิบพันกีบเนาะพี่น้องเนาะเอออุ่น สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวลีอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะกับบรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้อง อ่าฝนตกเมื่อคืนเนาะตั้งแต่เมื่อคืนนี้มาเนี่ยเบิ่งสายฝนเนาะ อ่าเบิ่งน้ำเบิ่งแต่น้ำหน้าเฮือนของบ่าวลีเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เนาะกับฝนตกแห้งอีหลีเนาะพี่น้อง กับอ่ามื้อนี้คือสิบ่ได้ออกไปทางใดละก็เลยว่า จะพาพี่น้อง ไปเบิ่ง <laughs> ไปเบิ่งอะนะ อ่า ตลาดเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งตลาดเพราะว่า อ่า เมื่อคืนนี่ฝนตกเมื่อคืนน่าจะมีกบมีอึ่งแล้วก็มีอัน มีสัตว์น้ำเนาะหลายชนิดนะ ตามที่เขาคิดเนาะเขาก็จะพา อ่าพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันเนาะ กะทางไปตลาดก็จะให้เบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ นะพี่น้อง อู้ฝนตกแห้งอีหลีเลยเดี๋ยวนี้เนี่ยเบิ่งไหม ตั้งแต่มือบ้านนี่มาบ่เศร้าเลย คนไปตลาดมา แซกกันนะฮบเนาะ <laughs> ฝนแห้งอีหลีพี่น้องเนี่ยเบิ่งเบิ่งแต่น้ำบ่นี่เนี่ย น้ำห้องนะ อ้าวโธ่นี่ จะพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งตลาดเนาะ ว่ามัน จะมีมันอย่างใดนะคือสิมีอึ่งมีกบหลายเนาะ บ่ได้ออกไปทางใดแหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะฝนตกแห้งออกเฮือนบ่ได้แหละขี่รถบ่ได้เนาะ อ้าวโธ่มันเนาะ น้ำ นี่ตลาดเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นตลาดของบ้านของบ่าวลีเนี่ยตลาดบ้านปุงลาดเนาะ คนก็มาน้อยเพราะว่าฝนตกเด้ โอ้ โอ้อันดับที่มีก็จะมีเขาเจ้าขายอาหารซุปเป็นมกเป็นปิ้งปลา แน่ๆเห็นแล้วพี่น้องอู้ แม่ย่านี่ โอ้เขียด แล้วก็มีหอยเออเอียน โอ้เอียนเนาะ กิโลเท่าไหร่เอียนนี่ ห้าสิบ อืม นะพี่น้องเนี่ยก็จะมี แน่หอย อันนี้เป็นหอยขมแน่เนาะ เป็นกองมันกองไว้แล้วก็มีเขียดพร้อม นี่พี่น้องเนาะ
ก็ตั้ง ตายแล้ว
นะ
งานไม่ได้หอมแล้วนี่
ไอ้จะมีทางด้านนี้เนาะโอ้หลายสิ่งหลายอย่างเลยเขาจะไปซอกเบิ้งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้จะเป็นผักหอมพระเจ้าขายขายผักหอม <laughs> เออขายมันยังวะเนี่ยพวกยังดีเอียน
ปะคอ
เอียนเอียน ไปเฮ็ดแนวใดเอาเอียนนี่ ก็ประประกวด
คนตัวเดียว
ประกวดตัวเดียว
ได้โอ้เขาเอาหมดแล้ว
เอามาแล้วโอ้มีประกวดตัวเดียวโลแท้ประกวดอ่ะ
คนละดูหัน
เมื่อแล้วเนี่ยเนาะ แล้วเขามาบ่ทัน
เราห้าโตโตเก้ากัดเอาไข่ก่อน
โอ้ ทางนี้จะมีอู้มักปี เป็นกองไว้ เอ๊ะจะนี่จะมีหมักไหม้เนาะหมักกล้วยหมักนาว นี่เป็น มักม่วงนะ มักม่วง โอ้นี่อุ่นเนาะพี่น้องเนาะ เออเนี่ยพี่น้องอุ่นน่ะ โอ้ อุ่นเนาะ ขายเท่าใดนี่ อันนี้เมื่อนี่สิบพัน เอออันนี้ดิ เอออันนี้สิบพันกีบเนาะพี่น้องเนาะเอออุ่น <laughs> มีสองอันอันนี้มันเคียดเนาะ อันนี้จักพันเคียดนี่นะ สิบพันเออเนาะเนาะมาถามเบิ้ง <laughs> เออเนี่ย ข้างในก็จะเป็น ขาย ขายผักหอมคือกัน นะอันนี้ ขายหอยเนาะ ข้างนี้เป็นเป็นผักแล้วพี่น้องเนาะ อันนี้ปลากดนะ เอ้ย จักพันเนี่ยเนี่ยจักพัน ฮอตลูก บอกกัน
ห้าพัน
เอาก็ได้มาน่ะ
เอานั่ง
<laughs> ขายต่อกัน
ขายเมเอาหาเอาดิ
นี่
ออกบานไปที่นี่
นี่พี่น้องเนาะ ปลากดนะ
เอาหมดเรา
พี่น้องโอ้นี่ ปรากฏกำลังขึ้นเนาะเนาะ กำลังขึ้นนะ อันนี้หาสิบพันกีบเด้อพี่น้องอันนี้นะถุงกิโลหนึ่ง หาสิบพันกีบ ฮะ อันนี้สาวหาพันกีบนี่พี่น้อง โอ้
ให้เขาไปแค่คือเขาเนาะแต่ว่าเขาไม่เขาจ่าเพราะว่าเขาจ่าเป็นปีนี่
เขาเจ้าถุงหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
มามา
โอ้ปรากฏว่าได้กินโดนเด้อ
แล้วแล้วแล้วก็ คนคนคนเขาเจ้าเขา
พี่น้อง ปรากฏบ่มี
แล้วใส่หน้าคุณก็หน้าเขาโอนเนาะหน้าเขาเนาะ
แม่ปาน บ่มีเขามาขายตัวอึ้งตัวอา
ขายก็น่าเอาพวกกบขายเป็นเอาได้พวกเจ็ดตัว
ขายหมดแล้ว
เออโลแปดชิ้นก็ว่า
โอ้กบรถแปดสิบอึ้งบ่ได้ บ่ได้
ถ้ายังเรื่องอะไรกินเธอหกตัว
อ่า
มาขายเจ็ดตัว
เออ เอามือ เอาถุงหนึ่งเนาะพี่น้องอาหารสิบเป็นกีบ นี่พี่น้องห้าสิบพัน <laughs> เอ มาซอกเบิงกบเบิงอึงบ่มีทางนี้จะเป็นขายผักเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยมะเขือ อ่ามะเขือโอ้มะเขือบ่ยังไง นี่ มะเขือเนาะแล้วก็มีมะเขือ อ่ามะเขือต่อ มีผักสลัด ผักกาด เออ อันนี้มีขนมเนาะ นี่ขนมจีน มักปี เป็นบรรยากาศแบบนี้เนาะอันนี้จะขายเครื่องสำเร็จรูปแล้วทางนี้เนาะ ก็จะมีประมาณนี้เนาะพี่น้องเฮามาซอกเบิ่งกบกับอึ่งแต่ว่าบ่มีเนาะ บ่มี เฮาก็เลยว่า จะได้กลับเนาะพี่น้องเนาะจะประมาณนี้ตลาดบ้านเฮานะ อ่าโดยรวมก็คือจะมีเพิ่นขายของป่าของดงเนาะต่อๆกันไปเป็นแพแบบนี้แหละแต่ว่ามื้อนี้มันฝนตกนะพี่น้องก็เลยว่า บ่มีคนมาหลายปานใดเนาะตกแห้งอีหลีได้เบิ่งเบิ่งแต่ทางนอกกันแหละเนาะ เบิ่งแต่ทางนอกคุณป้าดูน้ำเต็มเนาะ นี่พี่น้อง
เอามีนี่ได้มือสัมภาษณ์ด้วยน่ะ
<laughs>
เนี่ยเนี่ยก็ที่เฮ็ดนั่นมันตรงกันเนี่ยเดี๋ยวฉันคิดมาอย่างนี้
เอ้า
เชียร์ลูกเด้ไปเลย
พอดีว่ามีสาวในห้างมาทักทายเขาเนาะจะปีนมา เพิ่นมายอเขาเนาะพี่น้องเนาะคนรู้จักกันจริงๆเนี่ยพ่อแม่พี่น้องอู้น้ำน่ะเต็มเต็มหน้าตลาดเลยเนี่ย อ่าตกแห้งเดี๋ยว พุ่นสิเข้าเฮือนแล้วหลังนั้นน่ะ เนาะ กะโอเคเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้กะบ่มีอย่างหลายเพียงแต่ว่าอยากพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆอยู่ในตลาดของบ้านของบ่าวลีนี่แหละเนาะว่ามันมีอย่างขายนะความจริงหั่นเฮามาสายเนาะถ้าเฮามาเช้ามันจะมีทั้งกบทั้งอึ่งนะที่เพิ่นขายนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เฮามาสายก็เลยว่าเพิ่นนั่นซื้อไปหมดแล้วก็ได้แต่ปลากดเนาะพี่น้องเนาะได้แต่ปลากดโลนึงเนาะก็สิเอาไป ให้ครอบครัวเฮากินเนาะเพราะว่า แน่ ความจริงอ่ะเขาอยากได้อึ่งกับกบอ่ะนะมาซอกแต่บ่มีเนาะก็เลยว่าได้ซ้ำนี่เนาะบรรยากาศอ่าตอนฝนตกตอนเช้าๆเนาะ อ่าตลาดบ้านเฮาพี่น้องก็คือตลาดบ้านปุงลาดนี่แหละเนาะเฮาก็จะได้ อ่าลาท่านผู้ชมไปเพียงซ้ำนี้เนาะเพราะว่ามื้อนี้เฮาออกไปช่วยเหลือสังคมบ่ได้นะฝนตกเนาะก็ต้องขอขอบคุณขอบใจเนาะทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวลีก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพี่น้องขอขอบใจ